สำนักเทคโนโลยีการสำรวจและทำแผนที่ ได้กำหนดเป้าหมายการเสริมสร้างคุณธรรมและป้องกันการทุจริต โดยบุคลากรในหน่วยงานร่วมกันลงนามเป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบจำนวน 5 เรื่อง โดยแบ่งออกเป็น เรื่องที่ 1 ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยมีการจัดกิจกรรมงานวันดินโลก บุคลากรของสสผ. เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่เลขานุการ คณะอนุกรรมการกิจกรรมพิเศษ และได้ส่งบุคลากรทำหน้าที่มัคคุเทศก์งานวันดินโลก ในปีพุทธศักราช 2565 โดยมีคำขวัญว่า อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมจิตอาสามีส่วนร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สสผ. ได้จัดกิจกรรมรณรงค์การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยใช้กระดาษสองหน้า ใช้ถุงผ้า และลดการสร้างขยะ เรื่องที่ 2 ร่วมสร้างสังคมสุจริต การใช้หลักสตรองโมเดล จิตพอเพียง ต้านการทุจริต ไม่นิ่งเฉยเมื่อพบการทุจริต 2.1 กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังค่านิยมจิตเพียงพอต้านทุจริต ของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน สสผ. ได้ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดเข้าอบรมด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต หลักสูตรจิตพอเพียงต้านทุจริต และเข้ารับฟังการป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ 2.2 กิจกรรมประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ และพัฒนาบุคลากรเพื่อยกระดับผลการประเมิน ITA สสผ. ได้แจ้งให้บุคลากรทราบเกี่ยวกับแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ และเกณฑ์การประเมิน IIT EIT และ OIT นอกจากนี้ได้ส่งข้อมูลข่าวสารให้ฝ่ายเลขานุการได้เผยแพร่ประชุมสัมพันธ์ ตามมาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของกรมพัฒนาที่ดิน 2.3 กิจกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับหน่วยงานภายนอก ผอ.สำนักเทคโนโลยีการสำรวจและทำแผนที่ พร้อม ผอ.กลุ่มและฝ่าย เข้าร่วมกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต 2.4 กิจกรรมการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบประจำปีงบประมาณ สสผ. ได้ทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประจำปีงบประมาณ 2566 2.5 กิจกรรมเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของข้าราชการ พุทธศักราช 2540 สสผ. ได้รายงานข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง โดยบันทึกข้อมูลผลการจัดจ้างรายเดือน ในระบบการจัดซื้อจัดจ้างกรมพัฒนาที่ดินผ่านทางเว็บไซต์ 2.6 กิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการรับทราบประมวลจริยธรรม พร้อมแสดงเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตของหน่วยงาน โดยได้แจ้งให้บุคลากรทราบ และถือปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2564 ผ่านทางหนังสือเวียนและเผยแพร่บนเว็บไซต์ เรื่องที่ 3 การเสริมสร้างวัฒนธรรม No Gift Policy ในหน่วยงาน 3.1 การประกาศนโยบาย No Gift Policy ของกรมพัฒนาที่ดิน สสภ.ได้เผยแพร่นโยบายการไม่รับของขวัญ และของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผ่านทางหนังสือเวียน บอร์ดประชาสัมพันธ์ และบนเว็บไซต์ของสำนัก 3.2 กิจกรรมประชาสัมพันธ์ประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตของกรมพัฒนาที่ดิน สสภ.ได้เผยแพร่เจตจำนงในการบริหารงานของกรมพัฒนาที่ดิน ให้บุคลากรได้รับทราบ 3.3 กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตกรมพัฒนาที่ดิน ผอ.สำนัก ร่วมกับบุคลากรในหน่วยงานได้แสดงเจตนารมณ์เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมคุณธรรมและต่อต้านการทุจริต เรื่องที่ 4 การส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน 4.1 โครงการสำรวจผลการประเมินตนเองตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน สสภ.ได้ตรวจสอบให้บุคลากรในสังกัด ประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมข้าราชการพลเรือนของตนเอง เพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาด้านสร้างจริยธรรมในองค์กร 4.2 กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน บุคลากรของสสภ.เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 4.3 กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกันการปฏิบัติงาน และการปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมพลเรือน สสภ.ได้แจ้งให้บุคลากรทราบเกี่ยวกับกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน และแนวทางการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน 4.4 กิจกรรมส่งเสริมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ บุคลากรของสสภ.ร่วมถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร บุคลากรของสสภ.ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา สนับสนุนดอกไม้ที่ระลึกวันทหารผ่านศึก เพื่อสมทบทุนสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ตำรวจ พลเรือน และอาสาสมัคร ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวัน รณรงค์แต่งกายชุดผ้าไทย เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยทุกวันอังคาร 4.5 กิจกรรมการยกย่องข้าราชการดีเด่น บุคลากรผู้มีคุณธรรม และจริยธรรมดีเด่น สสภ.ได้คัดเลือกข้าราชการดีเด่น และผู้มีคุณธรรมจริยธรรม จำนวน 3 ราย ได้แก่ 1. รางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีหญิง อรุณวตรีอิ่มสมบัติ 2. รางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีคุณธรรม และจริยธรรมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีอัครสิทธิ์ นโรปการ 3. รางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่ นางวรรณลีเจริญรัตน์ เรื่องที่ 5 การส่งเสริมวิถีไทย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีของไทย 5.1 โครงการส่งเสริมและสืบทอดอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีของไทยตามหลักศาสนา สืบสานประเพณี และดำรงไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมไทย บุคลากรของสสผ ได้เข้าร่วมกิจกรรม สืบทอดอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีของไทย ดังนี้ ทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลปีใหม่ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมพัฒนาที่ดิน ทำบุญเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง บุคลากรของสสผ เข้าร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปและแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้อาวุโส ในเทศกาลวันสงกรานต์ ผอ.สสผ เข้าร่วมในพระราชพิธีมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 5.2 กิจกรรมการประเมินองค์กรคุณธรรม สสผ จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม และป้องกันการทุจริต ติดตามผลการปฏิบัติการ และทำรายงานผลการประเมินองค์กรคุณธรรม 5.3 กิจกรรมกฐินพระราชทานกรมพัฒนาที่ดิน บุคลากรของสสผ ร่วมเป็นเจ้าภาพและบริจาคจตุปัจจัย พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน